สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเธอสอดด้วยพี่น้องมาเด้อ เป็นโคกเป็นป้าก็แล้วครับเห็ดกำลังออก ถ้าพี่พี่น้องมาเก็บเห็ดก็ละครับ ขึ้นได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้เห็ดเห็ดกำลังออกครับก็เลยพา พี่พี่น้องเก็บแต่เห็ดนั่นแหละพี่น้อง ตามเดินหาอย่างอื่นครับ หาเราเก็บเห็ดไปเหมือนกันทุกคน ขึ้นมาโคกขึ้นมาปักมาพ่อปั๊บเลยพี่น้อง หาล้อมกันไปเรื่อยครับ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องแค่หนาเหลียงครับหนาขาวก็ออกแน่ ซุ่มไต่ลงไปว่างันพี่น้อง แตกเสี้ยเสี้ยลงไป จักสิได้มันเขาบ่ดอก มาใส่สามสี่คัน ซุ่มมาไต่กลางคืนครับกระไดแน่ หาล้อมกันไปครับ หม่องใดหม่องใดเคยได้เฮาก็ไปเบิ่งเอาหม่องเฮาเคยเอาล่ะครับ เพิ่นบ่กล้ามาทุดดอกดอกเฮ็ดไผเฮ็ดมัน ล้อมกันไปจังซี่แหละครับ ไปไปให้เลยครับ พออีกดอกนึงแล้วพี่น้อง เห็ดไข่น้อยพี่น้องเห็ดไข่น้อยน้อยก็คือเก่าครับ ไข่หน้าขาวดอก หมุนเข้าไปเบิ่งด้วย หมุนหามันสิแหละครับ ไม่เคลียร์ครับก็ไกลพี่น้องเอ้ยครับ เพิ่นมาเคลียร์ หาล้อมกันไปเรื่อยพี่น้อง สิเป็นของเฮาดอกครับดอกได้เพิ่นบ่ ครับพี่น้องที่ละหาเห็ดครับหาอยู่หากินกัน ขึ้นโคกหนึ่งลงโคกหนึ่งเลยพี่น้อง ออกจากกิน ใต้ทงแน่กับปลามันแน่ ขึ้นมาโคกไงพี่น้อง ไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ หมุนป้าหมุนดอนสิล่ะพี่น้องเอ้ยครับ หมุนไป ไปเบิ่งดอกกันพี่น้องเอ้ยคือถ่าท้ายกันเลยครับ อุ้ย อยู่ข้างทางก็ยางพี่น้องครับ มึงเนี่ย โอ้อุบาทเนี่ย ดอกเบอร์เลอเลยครับ นี่ มามามาเอามาเอา ในบ้านกำลังมาครับ โอ้ เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยครับ หาเราเป็นคนละล้อนี่แหละครับ พ่อมึงที่ตั้งเธอเลยคือของจริงจังสี่แหละพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหามามาพ่ออีกครับสองอันเลยบัดนี้เนี่ย นี่เหลือปลาพี่นะพี่น้องครับ อุ้ยสองอันเลยครับนี่เห็ดเฮาด้วยพี่น้องนะเพราะเฮาเป็นผู้พ่อครับ ดอกสองดอกเพิ่นบ่เอาดอกว่าหันเพิ่นก็บ่เอากันครับ เอามาเอามาเอา โอ้ย นี่พี่น้อง หาอยู่หากินไปครับเฮาก็หาเก็บบ่ได้ดอกเพิ่นบ่พอล่ะพี่น้อง ดอกได้เพิ่นพอเพิ่นก็เอา หาซองไปสิล่ะครับ หกพี่น้องป้าเพกคักๆแน่ๆล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ละแม่บ้าน เอามาเอามาเอา โอ้ย ไม่รู้คุยขวงพี่น้อง จะสิไปป้องไงดอกไม่จะป้องหก ป้าเพกครับ ไปหมุนก็หมุน เอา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  วันนี้พี่น้องเอ้ย หกครับหกเนี่ย เห็นบ่เก็บไปจะมาแต่ควายได้หละนะพี่น้อง ได้ได้ซุปแล้วครับเอา ไปหากันไปเรื่อยครับ ถ้าพี่น้องหาไปเรื่อยสิละครับ เห็ดก็เกิดบ่ทันคนของพี่น้องเอ้ยครับ พวกมันหน่อย มันเก็บมันหลายครับ ยามเว้นนี่ฟังเสียงเกินโค้งนี่เสียงแซวแซวเลยพี่น้อง เสียงเคี้ยใบตองปบขับปบขับครับ บ่เป็นแต่บ้านเฮาครับบ้านอื่นก็มาเก็บคือกันหลายๆบ้านมาเก็บนำกันครับ ผู้ใดดวงดีก็ได้ผู้ใดดวงบ่ดีก็บ่ได้ล่ะพี่น้อง ตาดีก็ได้ตาบ่ดีก็บ่ได้ล่ะครับ หาเลาะหาซ่องไปสิล่ะครับ สิควายได้ล่ะครับ ครับพี่น้อง หาไปเรื่อยนี่แหละครับบ้านเราพ่อเราปะนะเดี๋ยวเพิ่งน้ำกันเห็ดหยัง บ้านก็หาพ่อแม่บ้านละครับต่างคนต่างหา อย่าเหยียบน้ำเลยพี่น้องนะเป็นน้ำครับ โอ้ยปุ่นพี่น้องข้อเป็นจุ่มนะครับ เอาเอา ได้ก็ได้มากครับ หากันเสร็จแล้วพี่น้อง ได้มาหลายเนี่ยแล้วครับ มันก็พ่อสุบ สุมือเนี่ยมันหายากพี่น้องต่างคนต่างหา เพราะมันเป็นเศรษฐกิจพี่น้องเอ้ยครับ ผู้เป็นหาได้ผู้หลายคนเพิ่นก็ได้ ผู้ขายมันก็ขายได้เป็นเงินเป็นทองอย่างนี้แหละพี่น้องผู้เฮาหาอยู่หากินนั่นสิก็ พอได้อยู่ได้กินล่ะครับก็บ่ถึงขนาดได้ซื้อได้ขายคือเพิ่นดอก ผู้เพิ่นหาไปขายมันก็ หาเป็นตุเป็นตาที่นี่แหละครับ เฮาก็หาไป พออยู่ไปกินเฮาก็พอพี่น้อง เอาไปจังซี่แหละพี่น้องหาล้อมกันไปเรื่อยๆครับ ลังดอกมันก็ได้ขึ้นมาใหม่ครับ ดอกใดมันแห้งดินแห้งๆเนี่ยขึ้นมาใหม่ครับ ดอกใดมันบานแล้วมันก็ เฮ็ดให้ใหญ่มาตั้งแต่ในดินนะครับบ่แม่นว่าอู้มันพออันนึงพี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่นี่แม่นหยัง สมุนไพรกันล่ะครับ พี่น้องว่าเป็นต้นหยังครับ นี่แหละเพิ่นว่า รากสามสิบพี่น้องต้นรากสามสิบพี่น้องเด้อ โอ้บัดเฮายังอุดมสมบูรณ์นะครับเฮาก็สงวนอนุรักษ์ไว้ที่ล่ะพี่น้อง ผู้ต่างอื่นมาเขาเห็นเขาก็สิ ผู้ลางคนก็จะก้นไปปลูกครับ สมุนไพรรากสามสิบ ถึงบ้านเฮาเอิ้น ผักซี่โคกล่ะครับ หอมไหมเนาะ หอมคล้ายๆผักซี่ล่ะครับ ผักซี่โคกหรือหากสามสิบนั่นแหละพี่น้อง ไป เลาะหาเห็ดนำกันไปเลยครับ เอาพี่น้องเขาก็หาไปเลยเลยครับ มันนี่สงสัยที่บ่หมานหรอกครับเพราะว่า ซุ่ม มาซองมาไต่กันขึ้นกันหลายครับ สงสัยสิแม่นบ่มีเห็ดเจ้าของนี่แหละมื้อนี้เห็ดเจ้าของก็สิน้อยครับ แต่เห็ดเพิ่นมื้อนี้ครับ บ่จงไว้ถากันเลยพี่น้องเอ้ย ไต่จะเป็นไต่คักไต่แน่ผู้ไต่ก็เลยครับ ผมมาเก็บยามเช้าอย่างหายากครับ ธรรมดาแหละพี่น้องหาอยู่หากินต่างคนต่างหาครับ เลาะมาทางเก่าไปละ คือว่ามันแจ้งมาเดี๋ยวมันเห็นครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง สายตาต้องหาทีละครับ ตะเว้นส่องตากับเหลี่ยมพี่น้องเห็นยากครับ ตามกันไปครับ เลาะไปเรื่อยที่ได้หรอครับ เก็บไปเก็บมาเก็บมาเก็บไปก็สอดป้าพี่น้องครับ พอดีพอดี ก็มาทุ่ม มันก็พ่นครับ มันก็แตกขึ้นดินไม่ไหมพี่น้องเอ้ยครับ สงสัยขึ้นมาใหม่แล้วคนจะไม่เห็นครับ มันก็แตกขึ้นครับ โอ้ยหมองงามเลยครับ นี่ครับมันขึ้นมาสิมันสิขึ้นเพชรนี่สิขึ้นมามันเรื่อยๆแหละครับ นี่เห็ดไข่หนาขาวครับ งามพี่น้องสวยงามซ้ำนี่กินดิบก็ได้ครับ แต่ว่าบ่กล้ากินแต่ว่าดิบบ่เป็นหยังครับ ก็เห็ดไข่ เห็ดนี่ จะพวกเห็ดนี่ ถ้ากินสุกๆดิบๆนี่เบียร์นะครับพี่น้องครับเห็ดหยังก็สร้างครับ สุกก็ต้องสุกเลยครับ ดิบก็ต้องดิบเลย ถ้าสุกแน่ดิบแน่สุกๆดิบๆเพิ่นนั่นสุกๆดิบสุกบ่สุกหรอกครับก็ยัง ถ้ามันต้มก็มัน โซ่หม้อละพี่น้องโซ่ไฟครับไฟบ่ดัง สุกยังบ่สุกครับ เพิ่นนั่นสุกๆดิบๆเบียร์ครับ แต่ว่าถ้ากินจังซี่ดิบสิบ่เบียร์พี่น้องครับ แต่ว่าถ้าเอาไปจี้ไฟจี้ลมเทานี่ครับลมควัน เบียร์ครับ เห็ดแดงเบียร์เร็วพี่น้อง กินต้องเราต้องกินให้สุกนะครับ ทางนั้นแม่บ้านครับ มันออก ป้าเหรอไปเนี่ยป้าครับทางตะเวนขึ้น มันออกทุ่งแล้วพี่น้อง เราบ่เห็ดกอหมองเคยเอาครับ เห็ดกอออกต้นหนานี่พี่น้อง พี่น้องครับหลังจากเขาเก็บลงมากับประมาณมื้อนี้พี่น้องครับสู่หมู่ไต่กลางคืนมาเลยครับ เห็ดตะไคร่หนาขาวเห็ดไข่หนาเหลืองสองกันครับ ก็พอได้สูบอยู่หรอกพี่น้องบ่ขาดแรงขาดง่ายครับ หาอยู่หากินแต่ละมื้อก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ ไปไปเบิ่งอีกโคกนึงกันมันพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องทางการติดตามมันเกิด หากินติดตามน้องเฮาแหละครับ นี่ปลอมคือเก่าล่ะ มาหาสู่คือเก่าครับบางๆก่อนให้เฮ็ดออกคักก่อนพี่น้องไปเสือมาเฮ็ดเก็บครับ ช่วงนี้ก็ออกแน่บ่ออกแน่ล่ะครับ แล้วมันนี่ก็ ฝากพี่ฝากน้องกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อพอกันไหมครับ สวัสดีครับ